สนุกจังเลย ขายของฝนตก บรรยากาศน่านอนจังเลย ขายแบบนี้รวยนะเนี่ย รวยได้เลยแหละเจ้าที่เจ้าทางดูสิ เบาๆหน่อยจ้า สงสารคนทำมาหากินเถอะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องผ่านอุปสรรค ผ่านความลำบากนะทุกคน ให้สู้ไว้ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนี่ย ยิ่งต้องสู้เป็นคูณสองนะจ๊ะ เราจะได้ตังเขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอก ยิ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยแล้วก็ยิ่งต้องสู้เข้าไปเป็นคูณสอง ฝนเนาะฝน มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอ่ะ ฝนอย่างเดียวได้ไหมอยากเอาลมมาด้วย เบาๆหน่อยนะจ๊ะ ขอค้าขายหน่อย วันนี้เรียบร้อยแล้วกูขาดทุนแน่นอน อืม สู้ๆนะครับทุกคน ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ โอ้ เบาหน่อยเร็ว น้ำเข้ารถแล้ว เบาๆหน่อย หลบให้หน่อย ชีวิตคนเรา นี่แหละรสชาติของชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว สู้ๆนะครับทุกคน ดูดิ น้ำจึงเลย ไปแล้วชีวิตนี้ ลูกค้ามาแล้ว บ๊ายบายจ้า